อันนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับเป็นรุ่นอะไรพี่โบ
W221
W211 ประมาณปีไหนพี่โบ
ปีประมาณ9กว่าครับผม
2009 อย่างเงี้ยเหรอ
9 ปลายปลาย9ปลายปลายครับ เริ่มถ่ายรูปเปล่า
สรุปรุ่นอะไรนะพี่โบรุ่นนี้
W210 ครับ ครับ
W210 นะครับประมาณปีเท่าไหร่ครับ
ปีประมาณปี95ครับ
95นะครับ 1995ตอนนี้จะทำการ
ครับ ครับ
flushing ใช่ไหมครับ
ครับ
flushing แล้วจะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่อง flushing ก็ประมาณ10นาทีเนาะ
ครับ
ผมจะใช้ Liqui Moly นะครับเบอร์ 5W40 ครับ
ติดยังอ่ะ
สาร flushing ของ Liqui Moly เนี่ยนะครับมันจะไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยแล้วถ้าเป็นเบอร์40 flushing มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เบอร์ประมาณ40ความหนืดมันจะได้ไม่หายไปนะครับ
เราจะเปลี่ยนได้
เสร็จเรียบร้อยก็
ได้ เอาออกก่อนนั่งร้อน
สตาร์ทเครื่องไว้นะครับจับเวลานะครับ10นาทีครับ10นาที ตอนนี้พี่ปูกำลังทำอะไรครับ
อ๋อเดี๋ยวรอดับเครื่องแล้วเดี๋ยวก็จะเอาน้ำมันเครื่องออก ก็เปลี่ยนไส้กรองมากรอง
อ๋อ ไส้กรองนี้เป็นไส้กรองของ
ของรุ่นมันนะฮะของรุ่นเบนซ์
เบนซ์นะครับมารุ่นนี้นะ เขาจะเรียกเบนซ์อะไรเบนซ์ตากลม
ครับ
ใช่ไหมฮะเบนซ์ตากลมไม่รุ่นนี้นี่ผมก็ชอบมากเลยนะ
ตากลมคู่
ตากลมคู่นะเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งนะเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งเป็นเครื่องเบนซินเท่าไหร่ฮะพี่ปูพอรู้สเปคไหม
เครื่อง 2,000นะ
เบนซินเครื่อง 2,000
แต่คราวนี้มันไอ้รุ่นนี้มันก็จะมี250ด้วย
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่ามันมีรุ่นย่อยอะไรอีกใช่ไหมผมก็ไม่แม่นด้วยครับ
ใช่ครับมันเยอะฮะ
เดี๋ยว10นาทีแล้วก็ ขึ้นยกถ่ายออก
ครับ
เปลี่ยนกรอง กระบวนการต่อมานะครับก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่านะครับออกนะครับ เราจะถ่ายตรงรูไหนครับช่างอัง ประมาณนี้อันนี้ตำแหน่งของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่อง โอ้โหน้ำมันเครื่องนะครับของเดิม
นี่
เบนซ์นี้ก็เปลี่ยนถ่าย ระยะเหมือนเดิม
ครับ
ถ่าย15,000
ครับ
นะครับเต็มที่ 15,000 นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราใส่สารที่เรียกว่า flushing ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะถอดนะครับ เรียกว่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบมีเสื้อใช่ไหมครับ มีเสื้อและกรองกระดาษจะอยู่ข้างในนะ รถยุโรปส่วนใหญ่จะเป็นแบบ อยู่บนเครื่องเลยใช่ไหมครับ เวลาถอดส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะ ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยอยากให้แกะข้างใต้ไงเพราะโอ้โหข้างใต้แกะเยอะมาก
อ่า ครับ
ใช้ระบบดูดเอา ไส้กรองอยู่ข้างบนหมด
ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็จะอยู่ข้างล่างกัน
ปึ๊บ
นี่ไส้กรองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เติมนะครับ Liquid Moly 5W40 รถระยะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ท้าย 40 หมดใช่ไหมพี่โบ
ครับ
มีไหมถึงขั้นต้อง 50
น้อยครับ
นะครับรถ
เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะอิงจากตามรหัสข้างกระป๋องด้วยที่ว่าตรงกับในรุ่นรถ
ครับ
229.5 อะไรเนี่ยครับ
ใช้ประมาณกี่ลิตรครับอันนี้
ประมาณ5 ลิตร5 ลิตรครึ่ง
5 ลิตรครึ่งนะครับ กระบวนการก็เสร็จเรียบร้อยนี้สตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยววัด
ใช่ครับเดี๋ยวเช็คอีกที
นะครับ ครับ พี่ปูถ้าฟังจากเสียงเครื่องอย่างนี้ถือว่าเครื่องยังเดินเรียบอยู่ไหมครับ
โอเคครับ
ถ้าเครื่องเดินไม่เรียบมันจะมีประมาณ
มันจะฟ้องมันจะสะดุดนิดๆใช่ครับ
มันจะมีอาการกระพือกระพือใช่ไหมอันนี้ฟังแล้วไม่มีแต่ถ้าเช้าเช้าเครื่องมัน กระพือนี้มีสิทธิ์ใช่ไหม
แต่ถ้ามันไม่เป็นมันจะไม่เป็นนะถ้าตอนเช้าติดปุ๊บมันก็จะวอร์มของมันตามปกติ
อ๋อครับครับ
ครับ
พี่ปูครับขอถามความเห็นหน่อยรถยุโรปอายุประมาณอย่างเงี้ยนะครับรุ่นประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษพี่
คือมันต้องอยู่ที่ค่ายรถก่อนนะปกรณ์อย่างพวกเบนซ์เนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะมีหลายอย่าง
อ่า
รถไม่ค่อยได้ใช้บางทีปั๊มติ๊กก็เสียเอง
อ่า
นะ วาล์วกักแรงดันน้ำมันเสียก็เป็น
อ่า
นะเพราะมันจะอยู่ข้างใต้หมดเลยถ้ากองตันนะก
ครับ
องน้ำมันเบนซินตันก็เป็นไปได้
อ่า
ชุดคอยจุดระเบิดสายหัวเทียน ขาดนิดนึงเครื่องก็เดินไม่เรียบละดับกลางอากาศก็มี
อ๋อ ครับ
นะครับมันหลายตัวครับเพราะว่าถ้าเป็นรถยุโรปนี่ค่อนข้างถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้ยกชุด
ครับ
ค่อนข้างจะดีกว่า
อ่า
ท่อยาง เลกูเลตลมต่างๆนี่มีผลกับสำหรับรุ่นรถ อย่างนี้เยอะ ครับ น่าจะเยอะ
แต่ครั้นี้ก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมฟังเสียงจากเครื่องยนต์สักครู่นี้
ใช่ครับ นี่อย่างไดชาร์จอันเนี้ย
นะครับ
ก็
อันนี้ก็เหมือนมีเปลี่ยนมาละเหมือนก็เปลี่ยนมาละนะครับไดชาร์จ
มีเปลี่ยนมาแล้วครับไดชาร์จ ยางยอยเพลากลางอะไรทุกอย่างเขาเปลี่ยนมาแล้วเพราะตัวนี้เป็นยอยยางเพราะไม่งั้นมันจะกระตุกแรงเวลาเข้าเกียร์ถ้ายอยขาดยอยอะไรนะ
ครับผม อ๋อ ครับ ครับผมครับครับ
มันจะกระชากแรงครับ
รถยุโรปนะครับมีคุณค่าทางจิตใจทรงนี้บอกก็ชอบนะครับเบนซ์รุ่นนี้นะตากลมแบบนี้นะครับบอกตรงว่า แหมถ้าเมียไม่ขัดนี้ซื้อเก็บอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ คันนี้ก็เป็นอะไรที่บอกตรงๆว่าค่อนข้างชอบนะครับรุ่นแบบเจ้าพ่อ นะประมาณนี้นะเจ้าพ่อไฟกลมนะครับมันก็ไม่เก่าถึงขั้นในโรงจำปานะอันนี้จะค่อนข้างใหม่แล้วเป็นเบนซ์ตากลมนะถ้าดูแลทำให้กิ๊บๆนะผมว่า มันก็ราคาก็น่าเก็บอยู่นะครับแต่ก็ต้องบำรุงให้ดีนะครับรถยุโรปพวกนี้นะเพราะฉะนั้นพื้นฐานเลยครับน้ำมันเครื่องครับ ต่อมาจะพี่ปูจะเติมอะไรครับ
เติมตัว Oil Additive นะฮะ
Oil Additive นะครับ
ครับ ตัวนี้ก็คือสารเคลือบเครื่องยนต์ชนิดหนึ่งของ Liqui Moly
เติม สารเคลือบ เอ๊ะมัน
คือ Liqui Moly เนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัว นะก็คือมี
เซราเทค
ตัว Ceratec 1ตัวนะแล้วก็ Motor Protect 1ตัวนะแล้วก็ Oil Additive คราวนี้แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับรถใหม่รถเก่ารถเก่ามากเก่ากลางอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับครับ
ครับ อาจจะเป็นลักษณะ
ตอนนี้เราใช้ Oil Additive
ครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องที่เขาใส่เนี่ยมันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมก็เติมตัวนี้เข้าไปช่วยด้วยเป็นส่วนผสม
ครับ หน้าที่มัน
ครับ
ทำอะไรครับ
หน้าที่มันก็คือหนึ่ง
ลดแรงหั่นแรงเฉือน
เพิ่ม ใช่ครับแล้วก็
คล้ายๆเซราเทคเลย
เพิ่มความลื่นใช่ครับ
ใช่ไหม อยู่แล้วจะอยู่ถึงเซราเทคไหมเซราเทคนี่อยู่
ไม่ถึงครับตัวนี้จะไม่ถึง
อ๋อก็แสดงว่าราคาย่อมเยาวกว่าอันนี้กระป๋องเท่าไหร่ครับอันนี้
ระยะจะสั้นกว่า ใช่ครับราคาย่อมเยา 600 กว่าบาทครับ
600กว่าบาทนะครับถ้าเซราเทคนี้จะตกประมาณพันกว่า
ครับ ใช่ครับ
นะครับพันกว่า
ไม่เกิน 1,500ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายความว่ามันไม่ได้อยู่เหมือนเซราเทคที่อยู่ 50,000 โล
ใช่ครับ
เนาะโอเคครับ เพราะฉะนั้นรถนะครับเราต้องบำรุงมันนะครับถ้าอยากจะให้อยู่กับ ชีวิตนะครับของเรานานๆนะฮะ เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่มันสภาพสวยๆแบบนี้นะล้อแม็กนี้ถือว่าสวยนะ ก็เราก็ต้องดูแลมันนะ เพราะฉะนั้นต้องบำรุงครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับเบนซ์นะตากลม